สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดี วันที่สองของการเดินทางนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอ่าเมื่อกี้เพิ่งท่องชื่อเมือง แต่รู้ว่าโอบาระนะครับ เอ่อนาซูซิโอบาระนะครับวันนี้ แปด องศาครับนี่ เรานอนเป็น เรียวกังนะครับผม ให้ดูวิวจากห้องนอนครับ ฮึบ เมื่อคืนมาถึงกลางคืน มองไม่เห็นอะไรเลย แต่วันนี้แปดองศาครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวเดินทางต่อครับวันนี้สวยแน่ๆ เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางครับ
พี่เอ๋จอดรออยู่ใช่ไหมไปเลยออกเลยผมมาแล้ว ครับ โอเคครับผมทุกคนมันตอนนี้เป็นบรรยากาศของการที่ผมเพิ่งออกมาจากโรงแรมโรงแรมอยู่ข้างหลังเรานะครับ เมื่อคืนขี่มามืดไม่เห็นอะไรเลยเพิ่งรู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ใน เรียกว่าอะไรวะเชิงเขาหุบเขาเนินเขาเออประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวชมวิวไปด้วยกันครับ สวยว่ะเมื่อคืนมาไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บ ว้าวทุกคนชมวิว เอ้ยยะ โอ้เมื่อคืนฉันขี่มาทางนี้เหรอเนี่ย นี่ไม่ได้ใส่ถุงมือหนาวแล้วนะครับอันนี้มันอุ่นขึ้นแล้วสิบสามองศาครับผม แต่ไม่รู้เดี๋ยวระหว่างทางจะหนาวหรือเปล่า โอ้ โอ้โห วิวอย่างสวยแต่วันนี้ที่ที่เราจะไปก็ก็จะสวยนะครับ ก็จะสวยก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีด้วย โอ้เย็นว่ะ <laughs> เชี่ยกูไม่น่าเปลี่ยนถุงมือคู่นี้เลย โอเคทุกคนชมวิวไปด้วยกันครับผมเหมือนเรากำลังลงเขาไปนะครับ เมื่อคืนขี่มาเนี่ยก็มีอย่างนี้แหละครับสลับกันไปทั้งขึ้นทั้งลงเลยครับผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผม เหมือนเราอยู่แบบเนินเนินเขาอะ โอ้โหวันนี้คลิปยาวแน่เลยวันนี้ถนนสวย เอ๊ะไปด้วยกันครับเดี๋ยวพ้นช่วงนี้แล้วเดี๋ยวผมค่อยหยุดกล้อง ว้าวว้าว โคตรดีเลย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า X-Max นี่มันดึงยังไงนะ <laughs> Engine Brake มันดึงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็จะเริ่มเห็นใบไม้เปลี่ยนสีบ้างนิดหน่อยประปรายแล้วนะครับผม เริ่มจะแดง ส้มๆแดงๆ โอ้ แม่เสียดายเมื่อวานจังเลย เมื่อวานเลยไม่ได้เห็นวิวนี้นะครับ แต่นี้เราขี่ย้อนทางเดิมทางที่ผมขี่มาเมื่อวานครับ ผมก็มาจากทางที่เรากำลังไปนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่ามาชมวิว เอาวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะเมื่อคืนมันมืดมาก ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดู เพราะมืดจัดเลยครับ ทุกคนดูดิ ดูความสวย โอเค เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันกันนะครับทุกคน ทุกคนครับผมเรากำลังจะเข้าอุโมงค์ อุโมงค์อีกแล้ว ที่นี่อุโมงค์เยอะนะญี่ปุ่นนะครับ ใช่ไหมพี่เอ๋เขาเขาไม่เขาไม่ตัดภูเขาใช่ไหมเขาเจาะภูเขาใช่ไหมที่เนี่ย อ๋อ ครับ อ่า อ่า ประมาณนี้ครับผมทุกคนคือที่เนี่ยภูเขาก็เป็นหินนะครับ มันเจาะง่ายทำงานง่ายนะครับ ก็เลยใช้วิธีเจาะเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขานะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง ทำลายป่าด้วยนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ลอดใต้เขาไปแบบที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับผม โอเค อยู่ในอุโมงค์นะทุกคนเห็นไหมผมวิ่งอยู่เก้าสิบกว่าดูรถปูนเขาขับดิ ผมบอกแล้วที่นี่ขับรถกันดุมากนะครับ แต่มีวินัยมากด้วยเช่นกันนะครับ ดูเหมือนดุแต่ว่าปลอดภัยครับผม รถบรรทุกอะไรพวกนี้ขับกันเร็วนะ ไม่ได้ช้าเลยนะครับ <laughs> เออแล้วคนที่เนี่ยผมสังเกตหลายทีแล้วทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เขาขับกันแบบ แบบโคตรคล่องอ่ะคล่องมากๆเลยอ่ะ เออมันบ่งบอกว่ามาตรฐานของใบขับขี่ของญี่ปุ่นมันแบบโคตรดีนะจริงๆไม่มีใครมาขับเงอะเงอะงะงะงึกงึกงักงักจังหวะนรกไม่มีนะครับที่นี่ครับที่ผมเห็นนะ คนเข้าอยู่ในช่วงโค้งของโค้งเขานะครับไป กลับไปด้วยกันครับผม วันนี้เส้นทางน่าจะเป็นคล้ายๆเขาๆแบบนี้กันตลอดทางนะครับผมไม่ไม่ไม่เชิงตลอดทางหรอกแต่ทางที่เราใกล้จะไปถึงที่พักเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับทางขึ้นใช่ไหมพี่เอ๋น่าจะเป็นแบบนี้เนาะคล้ายๆอย่างนี้เป็นเขาๆครับ ถือว่าเป็นเส้นที่สวยที่สุดในย่านนี้เหมือนกันในย่านนี้ไม่ว่าก็อีกตั้งร้อยกว่าโลเนาะ เออในละแวกนี้แหละครับผม นะครับ แต่จะบอกว่าเส้นนี้นะเมื่อคืนขี่มานะขี่ยากยากผมมองไม่เห็นเลยครับผมต้องแบบอาศัยรถคันหน้าครับ ช่วยนำครับผมเพราะมันมืดครับมันไม่มีไฟเลยนะครับ แล้วมันก็มืดเชียวแหละนะครับผม โอเค นี่ผมเปลี่ยนถุงมือเป็นถุงมือหนาวแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้จอดเติมน้ำมันเลยเปลี่ยนซะเลย ผมรู้สึกว่ามันจะเย็นครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวข้างใน เมื่อวานมันหนาวจัดเพราะฝนมันตกด้วยนะครับตัวเราก็ชื้นด้วย ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าวันนี้เราจะพยายาม avoid toll นะครับคือจะหลีกเลี่ยงทางด่วนให้เยอะที่สุดนะครับเราจะวิ่งข้างล่างเป็นเส้น local แบบนี้แหละนะครับก็วันนี้ก็จะได้เห็นวิวแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเอ่อถ้าจะเป็นชนบทไหมชนบทเนาะของญี่ปุ่นครับผม ถ้ามีโอกาสได้ไปฮอกไกโดผมก็จะถ่ายให้ดูอีกผมชอบฮอกไกโดเนาะ อย่างที่พูดให้ฟังในคลิปแรกครับผมพี่เอนี่แหละเป็นคนพาผมมาครับฮอกไกโดพาเพื่อนๆมา มาขี่กันหนำใจเลยผมขี่กับพี่เออยู่สิบวันนะครับที่ฮอกไกโด สิบเอ็ดวันเหรอโอ้โหเหี้ย เออพี่เอพาดูดอกซากุระแต่มันเป็นจังหวะมันเป็นอะไรที่สวยมากอะแถวนั้นอะ นะครับช่วงเดือนพฤษภานะครับก็เอ่อหิมะยังอยู่นะครับตามข้างทางแต่ว่าถนนหนทางเนี่ยเป็นแบบนี้หมดแล้ว แห้งหมดแล้วนะครับ ผมมีคลิปเก่าๆอยู่แต่ว่าถ่ายไว้กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไปลองหาดูใน YouTube ผมได้ในช่องผมได้นะครับอยู่ลึกๆหน่อยครับหลายปีมาแล้วครับผม เหมือนเป็นอุโมงค์ครับทุกคนผมเลยถ่ายเก็บไว้หน่อย เหมือนอยู่มวกเหล็กสระบุรี <laughs> อุโมงค์ต้นไม้ โอเค หมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเส้น local ครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ มันมีป้ายเขียนว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในทางปฏิบัติจริงที่ผมเคย เคยขี่มาก็ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาก็ขับมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ บวกขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่ แล้วแต่สถานที่ แล้วแต่อยู่ตรงไหนนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยก็ถนนเนี้ยก็ป้าย ห้าสิบ แต่ว่าเนี้ยก็พอดูไมล์หน้ารถผมก็ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ถนนแบบเนี้ยของญี่ปุ่นเป็นถนน เป็นถนนห้ามแซงนี่เรายังไม่ได้แซงใครเลยครับ <laughs> ใครช้าแค่ไหนเราก็ต้องต่อตูดไปครับผม แต่ก็อยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนดแหละ ประมาณนี้แหละครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ โอเค เดี๋ยวถ่ายกันใหม่ครับผม ทุ่งนาครับผมทุกคน ผม ได้ลายเซ็นผมกลับมาใน คลิปผมแล้ว ทุ่งนา <laughs> นี่อีก เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ถ้าเราวิ่ง local road แบบนี้เรื่อยๆก็อีก สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ เนี่ย สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ด นาทีครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่เราจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะขึ้นทางด่วนเพื่อที่เราจะไปถึง จุดนี้ให้ได้ก่อนเที่ยงครึ่งนะครับผม เดี๋ยวว่ากันครับผมว่าจะขึ้นทางด่วนตรงไหน เพราะว่าตอนนี้ก็เซต เอ่อ ในวิเป็น avoid toll อยู่นะครับ นี่ โอ้ อากาศเย็น กี่องศา สิบสี่ องศาเท่าเดิม แต่มันเย็นกว่าเดิม เพราะว่ามันร่มแน่เลย อุ๊ยจุ๊บ อุ๊ยจุ๊บ โอ้ บ้านเขาน่ารักดีเนาะ เอ้ย ว้าว โคตรดี นี่ครับ ชนบทของจริงแล้ว ว้าว ทุกคนชมวิว โคตรสวยเลยเนาะ โคตรดีเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราแซงไป น่ารักไหม รถเขาน่ารักดีนะ ไม่ถึงพันซีซีนะทุกคน รถเล็กๆแบบนี้นะ โอ้โห ซูเปอร์วิว เดี๋ยวมันยังมีวิวดีๆอีกที่เราจะไปขึ้นเขากันไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับผม อุณหภูมิอยู่เท่าไหร่วะ มองไม่เห็นอ่ะ สิบกว่าองศาครับ สิบแปดมั้ง บิดไม่ขึ้นนี่หมดปอกแล้วเนี่ย มันขึ้นเขาอะครับ เห็นกลุ่มอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ โอ้ โคตรดีเลย ก็จะเป็น local road แบบนี้นะครับ เป็นถนน local แบบนี้แล้วนะครับผม ก็ใช้ความเร็วไม่ได้มาก ประมาณนี้แหละครับ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ คิดซะว่าชมวิวกันไปครับ ดูสิ โอ้ งดงามดีแท้ แต่ใบไม้ยังแบบ เอ๊ย ยังเปลี่ยนสีไม่ ไม่เยอะ ไม่เยอะอย่างที่คิด เนี่ย มีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เยอะ สวยไหมครับ อ่า นี่แหละวิวที่ฉันถามหา <laughs> เออในที่สุดก็ได้มาอยู่กับวิวนี้สักที เดี๋ยวถ้าหิมะตกหน้าหนาวก็คงขาวโพลนไปหมด สวยตลอดทาง
ขับมา
อ่าครับพี่ <coughs> อ๋อเดี๋ยวเราจะผ่านตรงนี้นี่เห็นไหม เขาแหละจะขึ้นเขาแหละ
รอกันดู
โอ้โห ขึ้นกันมาสูงสูงมากนะเนี่ย
โอ้จอดดูวิวไปเรื่อยเถอะ ปวดหัวเนี่ย
โอ้โห
บ้านแล้ว
<laughs>
เราทำไปก่อนถ่ายรูปไหม
ไม่พี่ไปก่อนก็ได้
ก่อนนะ
ครับ ครับ หรือจะจอดถ่าย
ไม่ไม่รู้
อะไรวะ <laughs> โอ้โหสวยจัดเลย สวยจัดจัดจริงๆ เหมือนภาพวาดชัดๆ <laughs> ไม่เหมือนแบบ โอ้โหไม่เหมือนของจริงเลยอะ <sighs> โคตรดีเลยอ่ะสูงมากนะทุกคนดูดิ จักรยานโหโคตรสุด นี่เราอยู่สูงสุดๆครับ
ช่วงจักรยานอยู่ข้างโขง
ทุกคนดูครับ โอ้ยผมก็หันมากไม่ได้ด้วย นี่เราอยู่ใกล้เมฆมากเลย <laughs> ความรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้เมฆมากเลยอะ ดูเขาลูกนู้น เมฆอยู่บนเขา เราอยู่ใกล้ๆกับเขาเลยระดับความสูงอะนะครับ อ๋อใช่ข้างบนนี่ใบไม้ร่วงหมดแล้วพี่เอ๋บอก อีก สี่จุดสี่ กิโล
ถ่ายแล้ว
<laughs> อ๋อ เราอยู่กันสูงจัดเลยครับ อืม อ่าบันไดอาซุมะสกายไลน์นะครับผมทุกคนที่นี่
ว่า ควันภูเขาไฟ
โอ้ อ๋อนั่นควันภูเขาไฟเหรอ
ใช่เราไปดู
โอ้ นู่นเห็นควันไหมทุกคนไกลๆนู่นนะครับเป็นเอ่อควันภูเขาไฟนะครับเรากำลังจะไปตรงนั้นนะครับปล่องภูเขาไฟไปแถวๆนั้น ว้าวว้าวว้าว
คือ
ครับ อืม โอเคคัดกล้องก่อนนะครับทุกคน หนึ่งจุดสาม กิโลเราจะถึงแล้วนะครับทุกคน ผมสังเกตนะคนที่นี่ขี่ Rebel กันเยอะมากเลย เออ Rebel แบบ Rebel พันร้อยอ่ะ เห็นหลายคันเห็นเยอะมากเลย แปลกใจเหมือนกัน นู่นครับทุกคนเห็นควันภูเขาไฟไหม ข้างหน้านั่นคือภูเขาไฟใช่ไหมพี่เอ๋
ใช่ครับ
ว้า นี่ครับผมทุกคนภูเขาไฟ <coughs> โอ้ โหมัวแต่มองจะตกเขาเอาวะเนี่ย
ใช่
ครับ ทุกคนครับนี่คือภูเขาไฟครับผม <laughs> ผมพูดแล้วพูดอีก โอ้โหก็ตื่นเต้น
รถ
โอ้โหดูทุกคนดู ดูสี สีของใบไม้ สุดยอด สุดยอดของความสวยจริงๆ ทุกคนดูครับ
ได้
มันต้องตรงไปอีกอะพี่
อ๋อไม่ใช่
ครับ โอ้โห โอ้ยสุดๆจริงว่ะ
โอเคครับผมทุกคนเราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นะครับ ควันออกปากอะ ความเย็นอะ มอเตอร์ไซค์เยอะมาก เห็นควันปะ แรงหนาวควันออกปากเลยครับผม โอเค GoPro ผมเดทไปแล้วนะครับแบตหมดแล้วมีอยู่ก้อนเดียว นะครับนี่ แบตหมดเกลี้ยงเลย ก็ เอ่อ เดี๋ยวยังต้องเหลือขี่กลับโรงแรมอีก อีกประมาณสามชั่วโมงได้ครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ แบตหมดแล้วแต่ก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้วิวที่ตั้งใจแล้วนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับรถของตัวเองนะครับผมเราจะปิดท้ายกันด้วยวิวอันนี้นะ โอเคเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ ตรงนี้คือทางที่เราขึ้นมาในโซนใหม่ ทุกคนเอ้ย งานงอกแล้วว่ะ เห็นปะ <laughs> ชิบหายแล้ว เตรียมตัวออกครับผม
โอเคครับ นี่บรรยากาศข้างทางนะครับผม นี่สมาชิกทริปของเราอยู่นี่นะครับ แก๊งเรา แต่ เดี๋ยวผมมีคำถามมาถามคุณวิทเยนหน่อย
ต้นน้ำมันพี่หมดบอกโถเอามาให้พี่ที่ น้ำมันรถพี่หมด
พี่เอ๋น้ำมันหมดครับ
น้ำมันรถพี่หมด
เกลี้ยงเลย แล้วปัญหาคือว่า โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณด้วยตรงเนี้ยแล้วผมก็จะโทรออกไม่ได้แล้วผมกดแมปไว้แล้วใช่ไหมผมก็กลัวว่าเดี๋ยวผมจะไปไม่ถูกแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าแมปไม่ได้ ก็เลย นี่แหละครับแต่เดี๋ยวสมาชิกทุกคนเนี่ยมีมีแมปเดี๋ยวเราให้เขาไปก่อนแต่แทนที่เขาจะเราจะได้ดูแลเขากลายเป็นเขาต้องดูแลตัวเอง <laughs> เรามีคนมาช่วยแล้วครับ
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ขับรถแล้วน้ำมันหมด
ครับ
น้ำตาไหล
มี <laughs> มีแต่ผมเกือบหมดและพี่เอ๋อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมไม่หมด
เป็นความรู้สึกที่แบบค่อยๆแผ่วค่อยๆแผ่ว หมด
ครับพี่ เฮ้ยครับทุกคนตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> รอพี่ป๊อปไปเอาน้ำมันแต่ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบกว่านาทีพระอาทิตย์จะตกแล้วนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น อยู่ฝั่งนู้นนะครับใกล้จะตกแล้ว ผมว่าเราได้อยู่กันตรงนี้ยัน มืดแน่ๆครับแล้วก็เมื่อกี้มี เห็นสัตว์ป่าผมเดาว่าน่าจะเป็นหมู หมูป่าสีดำนะครับออกมาจากตรงแถวนู้นนะครับแล้วก็ข้ามถนนไปแล้วก็มีตรงนั้นออกมาหนึ่งตัวเป็นตัวใหญ่แล้วเหมือนมีตัวเด็กๆวิ่งข้ามถนนไป
แล้วก็แถวนี้ก็จะมีหมีสีน้ำตาลอยู่ด้วย
แถวนี้มีหมีด้วยเหรอ
หมีสีน้ำตาล
หมีสีน้ำตาลเหรอพี่จริงเหรอพี่พูดพี่พูดจริงเหรอ
พูดจริงดิ
เอาชิบหาย <laughs> โอเคครับผมก็เราก็ถ้าหมีมาก็เตรียมสตาร์ทรถพี่เอซ้อนให้ทันแล้วกันนะครับ ก็ก็ขี่หนีครับผม เออ หนาวมาก ตอนนี้อุณหภูมิเป็นเลขตัวเดียวนะครับน่าจะอยู่ประมาณ นี่มันเย็นลงมาอีกอ่ะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดหรือหกองศาเพราะเมื่อกี้ขี่มาอยู่ประมาณมันจากบนเขานะมันอยู่หกแล้วก็พอลงเขามามันขึ้นไปเป็นแปดนะครับแปด เก้าองศาตอนนี้ น่าจะ ผมว่าน่าจะลงมาอีกอ่ะน่าจะอยู่ประมาณหกหรือเจ็ดองศาซึ่งโคตรหนาวเลยครับ ดู นี่ข้างในมีขนเป็ดและนี่ปิดคอเนี่ย โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวคงไม่ได้ถ่ายแล้วมั้งแต่เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังท้ายคลิปครับ